ใหญ่ๆก็มี ใหญ่ๆก็มีบอกแล้ว V7 ใหญ่ๆก็มีไม่ใช่แต่เล็กๆทุกหมาย อินเตอร์ V7 อีกแล้วครับ วัดกระเด็นกระดอยกับคันโคนอตเวท10 20ครับ V7 เด็ดทุกหมาย วัดเมื่อกี้ปิว โคนอต10 20นะครับ สาย PE โคนอตพัด PE 2กับผม เอกเทียรัว V7 เด็ดทุกหมายหมายคลองน้ำใสๆเลยอ่ะ ปลาแบบกัดไวมากกัดเร็วมากน้ำมันใสปลาไวเยี่ยมครับ V7